สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะจะมาสอนเทคนิคง่ายๆในการเพิ่มยอด แชร์ของ TikTok กันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นวิธีการเทคนิคง่ายๆในการเพิ่มยอดแชร์ได้รวดเร็วมากๆเลย ดูคลิปวิดีโอนี้ตามกันมาได้เลยนะคะ อย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างกันมานะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KMM-TH แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะเป็นเว็บไซต์ออนไลน์ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ มีหลากหลายแพลตฟอร์มและหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตัวนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลรหัสผ่านนะคะ อย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะ ยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้2ติ๊กด้วยค่ะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากได้การล็อกอินผ่าน Google ก็สามารถสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เช่นกันค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้วค่ะ สามารถย้อนกลับกันได้เลย ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ได้เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KMM-TH แล้วค่ะ ได้บนสุดตรงนี้ค่ะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG YouTube Instagram TikTok นะคะ และอื่นๆอีกมากมายเลย ในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มด้วย ในตัวบริการเองค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการเลย ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์ เพิ่มแชร์ เพิ่มติดตามนะคะ เพิ่มยอดวิว เพิ่มรีวิว เพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มนะคะ เพิ่มกันเข้าดูไลฟ์สดสตรีมสด และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ วันนี้จะเลือกเป็น TikTok ค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้วันนี้จะเลือกเป็นเพิ่มยอดแชร์นะคะ หมวดหมู่ของเพิ่มยอดแชร์จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลย ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลย บริการด้านในมีอยู่หลากหลายบริการมากๆ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ตัวนี้จะมีเรทราคาการรับประกันคุณภาพที่แตกต่างกันไปนะคะ วันนี้นะคะขอเลือกเป็นตัวด้านบนสุดตรงนี้นะคะ 4314 ค่ะ 1,000 แชร์ในราคา7 บาทเองนะคะ ในคำอธิบายตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลย ตัวนี้จะเป็นการวางลิงก์นะคะ ส่วนลิงก์ตัวนี้ค่ะ คัดลอกกันมาได้เลย เลือกโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ขอเลือกเป็นโพสต์นี้แล้วกันนะคะ โพสต์แรกเลย ยอดเดิม ยอดแชร์เดิม ดูยอดแชร์เดิมสักครู่หนึ่งนะคะ ยอดแชร์เดิมไม่มีนะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย ปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ค่ะ ใส่กันไป 10 ในราคาไม่ถึง 1 บาท ใส่กันไป 100 เลยค่ะ ในราคาไม่ถึง 1 บาทนะคะ กดสั่งซื้อกันไปได้เลย ในตอนนี้นะคะ ระบบได้รับการสั่งซื้อแล้ว รอย้อนขึ้นกันสักครู่หนึ่งค่ะ ย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อทั้งหมดเลยที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ในทุกๆออเดอร์เลยจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลย แต่ละออเดอร์จะมีรายละเอียดอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณการสั่งซื้อค่าใช้จ่ายและตัวลิงก์ที่สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้กันเลยค่ะ ในสถานะตอนนี้ค่ะ รอทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ เข้ามาสู่ช่องทางการเติมเงินกันแล้วนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง 5 ช่องทางกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยจะเป็นตัวสแกน QR code นะคะ สามารถกดเงินได้ตรงนี้เลยค่ะ ตัวสแกนจะขึ้นมาสามารถสแกนและโอนเงินได้เงินจะเข้าทันทีเลยนะคะ ตัวอังเปา wallet ตรงนี้นะคะโบนัส 5% กันเลยชีเพตรงนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ตัวคริปโตตัวนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่โอนเงินต่างประเทศนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวง่ายดายที่สุดเลยค่ะ มี TrueMoney Wallet ด้วยนะคะ ไปดูบริการกันนะคะ ในหน้าบริการตรงนี้ค่ะ ทุกๆบริการเลยและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะสามารถคลิกลิงก์ด้านขวามือตรงนี้ กดไปที่คำอธิบายตรงนี้ค่ะ จะมีรายละเอียดนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกัน มาดูแนะนำเพื่อนกันนะคะแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้เลยค่ะ ตัวนี้ได้รับโบนัส 5% กันเลยนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นขึ้นช้าสักนิดนึง สามารถนำเลขออเดอร์จากประวัติการสั่งซื้อมาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะ พบปะปัญหาใดก็สามารถกดกันไปได้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการความสะดวกรวดเร็วมากขึ้นค่ะ สามารถคลิกลิงก์ตรงนี้ได้เลยค่ะ สแกนไลน์และสามารถคุยกับแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนะคะ ไปดูช่องทางการคืนเงินกันนะคะ ในหน้าช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เป็นการคืนเงินกลับมานะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากรู้ยอดเงิน ก็สามารถดูแต่เลขบริการนี้กันได้เลยค่ะ ยอดเงินบางส่วนและยกเลิกทั้งหมดก็จะอยู่กันหน้านี้เลย ไปดูตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันค่ะ ในหน้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ก็อยากดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะรองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลย จากการสั่งซื้อไปไม่กี่นาทีเองนะคะ ยังไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำไปนะคะ ทางยอดได้ค่อยๆเพิ่มกันมาแล้วนะคะ เป็น 53 แล้ว ก็จะค่อยๆเพิ่มไปอีกนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ KMMTGH นะคะ กดผ่านลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยค่ะ ไปเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันดูนะคะ การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากๆเลยด้วย วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ